สวัสดีครับ พบกับลุงเสกชนบท Channel อีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับลุงเสกจะพามาแก้ไข การค้นหาด้วยเสียงระบบ Google หรือพิมพ์งานด้วยเสียงไม่ได้นะครับ นี่จะขึ้นลักษณะนี้เขาบอกว่าปิดการค้นหาด้วยเสียงแล้วนะครับบางคนเขาอาจจะไม่ได้ถนัดด้วยการ พิมพ์ ระบบคีย์บอร์ดเนาะบางคนอาจจะถนัดด้วยการค้นหาแบบ พิมพ์ไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเราค้นหาด้วยเสียงมันจะง่ายกว่าเนาะก็ขึ้นอยู่แต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันนะครับทำยังไงเอ่ยวิธีแก้ไขก็จะมีอยู่ 2 แบบเนาะแบบแรกเลยนะครับ ก็ เราจะเห็นไอ้รูปกล้องตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวผมจะออกจากหน้านี้ให้หมดเลยเนาะ สมมติว่าผมเข้ามาที่โคมนะครับ เข้ามาที่โคมปุ๊บเนี่ยไม่มีอะไรเลยให้เรามาตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บพอเราเข้ามาเนี่ยการค้นหาด้วยเสียง ปิดแล้วเนาะตรงนี้ จะเห็นไอ้รูปตรงนี้เห็นไหมกล้องตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้นะเขาบอกว่าหน้านี้ถูกบล็อกไม่ให้เข้าถึงไมโครโฟนนะครับ ก็คือหลาย ๆ อย่างเนาะบางทีเราไปเข้าเว็บไซต์ที่มัน มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันก็ไม่ให้เข้าถึงเนาะมันก็ปิดตัวลงเองหรือเราไปปิดเองนะครับปุ๊บวิธีเปิดก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาปุ๊บนี่ให้เรามาเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ปุ๊บก็เสร็จสิ้น เราก็ค้นหาด้วยเสียงได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เห็นไหม เจอแล้ว ลองพูดแบบภาษาอีสานดู แมลงว่างบอ นี่นะครับ นี่ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้เนาะทีนี้บางคนบอกเอ๊ะลุงเราอยากใช้โปรแกรมแปลภาษา แต่ว่าทำไมมัน แปลไม่ได้มันคุยไทยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูนะ นี่เห็นไหมพอกดปุ๊บมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือวิธีที่2นะครับ ถึงเราเปิดไอ้ตรงนี้ให้เรามาเปิดตรงนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าแนะนำนะครับ ให้เรามาเปิดทีเดียวเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มาที่ตรงนี้นี่ แล้วก็มาตรงตั้งค่านะครับปึ๊บมาที่ความปลอดภัยนะครับ ปึ๊บนะครับ มาเลยนะครับ นี่ตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ พอมาเสร็จปุ๊บนี่มันจะเห็นพวกกล้องพวกอะไรบางทีกล้องเราก็ปิดเองหรือตำแหน่งเนี่ย หลายๆ คนอาจจะเปิดไว้หรือปิดไว้เนาะก็มาเปิดเนาะนี่นะครับไมโครโฟนเนี่ยไมโครโฟนมันปิดอยู่เห็นไหมนี่นะครับ ปิดปุ๊บนะครับ เราก็ แนะนำนะครับ ให้ลบพวกนี้ทิ้งเลยนะครับเนี่ยเลยครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ เราก็กดออกไปเลยนะครับ กดออกไปเลย เราเข้าหน้านี้ดูนะครับ ว่าใช้งานได้ไหมเห็นไหมเขาก็จะบอกว่าอนุญาต สวัสดีครับเจ้านาย นี่ เวลาผมคุยไลน์หรือคุย message อะไรก็แล้วแต่ผมมักจะเข้ามาหน้านี้เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดกับการพิมพ์คีย์บอร์ดเนาะผมก็จะพูดตรงนี้ให้มันขึ้นออกมาปุ๊บผมก็จะ Copy ออกไปเลยนะครับ Copy แล้วก็เอาไปวางหน้าไลน์หน้า Messenger มันก็จะเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าพิมพ์ด้วยมือเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะได้ถนัดเนาะแต่ว่าบางคนเขาไม่ได้ถนัดด้านนี้เนาะเขาอาจจะเรียนรู้นะครับประมาณนี้ก็ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะใครที่ชอบไปใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะหรือที่ทำงานในออฟฟิศหรือออกจากสถานที่หนึ่งโดยที่เราออกมาแล้ว แต่ว่ามันยังทิ้งร่องรอยอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะพามาลบไม่ให้มันมีประวัติการเข้าถึงนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ลองพิมพ์ นี่ก็อนุญาตมันให้หมดนะครับ ประมาณนี้